ชาวราศีกันย์เดือนสิงหา 2565 พลังสมองจะเฉียบคม การตัดสินใจจะทะลุปรุโปร่ง แต่ในทางตรงกันข้ามก็ขอให้ระมัดระวังการทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจสูงกว่า No
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีกันย์ การตัดสินใจจะเฉียบคมอย่างยิ่งยวด พลังสมองจะสดใส คิดอ่านสิ่งใด เข้าใจทะลุปรุโปร่ง การทำกิจกรรมหรือการงานใดๆ ถ้าชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ตั้งมั่นอยู่ในการคิดดี พูดดี ทำดี ความชั่วร้ายใดๆ ก็จะไม่สามารถกล้ำกลายเราได้ ถ้ามีคดีข้อพิพาท การขึ้นโรงขึ้นศาลใดๆในเดือนสิงหา65นี้ เพื่อนๆก็มีโอกาสจะได้รับความยุติธรรมค่อนข้างสูง ดวงปังปีนาศของชาวราศีกันย์ มีโอกาสทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้า หรือคนที่มีอำนาจมากกว่า เมื่อเพื่อนๆรู้สึกตัวเองว่าเริ่มหัวร้อน ขอให้พยายาม ถอย เงียบ สงบนิ่ง อย่าเถียง แล้วอีกฝ่ายจะค่อยๆลดเสียงลงไปเอง ถ้าซื้อของออนไลน์ หรือซื้อของจากไหนก็ตาม ขอให้เช็คเครดิตของร้านค้าให้ดีๆ เพราะมีโอกาสโดนหลอกขายของปลอม หรือของไม่มีคุณภาพ ดวงความรักของชาวราศีกันย์ คนโสดในเดือนนี้จะไม่ค่อยมีโอกาสเจอความรักมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเจอก็จะเป็นคนที่เข้ามาพูดคุย โดยไม่ได้หวังความสัมพันธ์ระยะยาว หวังเข้ามาพูดคุยเล่นๆเพื่อแก้เหงาเท่านั้น หรือเพื่อนๆมีโอกาสเจอเนื้อคู่เป็นคนที่ตรงสเปคกับเราทุกอย่าง แต่เราเกิดป๊อตเกิดกลัวไม่กล้าเข้าไปสานสัมพันธ์ เพราะกลัวว่าจะผิดหวัง สำหรับเพื่อนๆที่มีคนคุยอยู่แล้ว ก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดให้มากๆ อย่าพยายามทำร้ายจิตใจของอีกฝ่าย ไม่ว่าเราจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ดวงความรักของคนมีคู่ ในช่วงเดือนนี้ เรื่องเก่าๆที่เคยทะเลาะกัน หรือเคยเป็นความผิดเมื่อครั้งอดีต มีโอกาสถูกขุดขึ้นมาโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพื่อสร้างความเจ็บปวดหรือตอกย้ำ ทางแก้ไขก็คือทั้งสองฝ่ายจะต้องร่วมมือกัน ฝ่ายที่ทำผิดจะต้องสำนึกผิด หาหนทางแก้ไขและไม่กลับไปทำผิดซ้ำเดิมอีก ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องมีความเมตตา รู้จักให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข สิ่งที่ต้องระวังก็คือมือที่3จะเข้ามาสอดแทรกในความรักในช่วงที่ความรักกำลังเปราะบาง ดวงการเรียนและการทำงาน ดวงการเรียนน้องๆชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้ขอให้พยายามเอาอกเอาใจคุณครูที่เป็นเพศหญิงไว้ให้มากๆเพราะมีโอกาสจะได้รับความเอ็นดูค่อนข้างสูงและคุณครูอาจจะช่วยในเรื่องของคะแนนได้ด้วย วิชาไหนที่ได้คะแนนน้อยขอให้เริ่มเอาจริงแล้วก็อ่านได้แล้วอย่าคิดว่าอ่านวันไหนก็ได้เพราะวันไหนก็ได้นั้นมันไม่มีอยู่จริง เมื่อไหร่ที่คิดจะอ่านหนังสือคิดได้แล้วก็ต้องหยิบขึ้นมาอ่านทันทีเลย วิชาที่น้องๆจะเรียนได้ดีในช่วงเดือนสิงหา65นี้ได้แก่วิชาที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนวิชางานบ้านวิชาศิลปะต่างๆดวงด้านการทำงานถ้าเพื่อนๆมีธุรกิจเป็นของตัวเองในช่วงเดือนนี้การค้าขายจะไปได้ดี และสามารถควบคุมลูกน้องได้อยู่หมัดด้วยบารมีและความเมตตา ลูกน้องจะไม่ค่อยดื้อหรือถ้าดื้อก็ยังสามารถสอนด้วยเหตุผลได้ ถ้าเพื่อนๆเป็นมนุษย์เงินเดือนในช่วงเดือนนี้เพื่อนๆจะเป็นคนที่แผ่พลังบวกให้กับคนรอบข้างทำให้ใครๆก็อยากอยู่ใกล้อยากเข้ามาทำงานด้วย การทำงานที่ต้องอาศัยทักษะการประสานงานหรือความคิดสร้างสรรค์จะได้ผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมาก ดวงเรื่องอื่นๆชาวราศีกันย์ไม่ว่าจะพยายามทำอะไรก็ตามยิ่งพยายามมากภายในเดือนนี้ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมามาก การลงทุนต่างๆก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่อยากขอให้เพื่อนๆพิจารณาให้ดีๆว่าอะไรคือการลงทุนและอะไรคือการเสี่ยงโชค การเสี่ยงโชคต้องยอมรับว่ามีโอกาสขาดทุนต่อให้เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงก็ตามก็ยังสามารถผิดพลาดได้ ต้องหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนถ้าลงเงินไปแล้วเกิดขาดทุนอย่าเพิ่งคิดเอาคืน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่านะครับ สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีกันย์ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสของเพื่อนๆเพราะจะมีโอกาสมาให้ชาวราศีกันย์ได้ไขว่คว้าหลายต่อหลายครั้งและถ้าสามารถไขว่คว้าโอกาสในจังหวะที่เหมาะสมก็จะส่งผลให้เกิดผลสำเร็จเป็นอย่างสูง ดังนั้นก็จะเป็นคำถามย้อนกลับไปสู่ชาวราศีกันย์ด้วยเช่นกันว่า ถ้าโอกาสเข้ามาถึงนั้นตัวเรากำลังสมองพร้อมหรือยังกำลังกายพร้อมหรือยังหรือปัจจัยอื่นๆนั้นพร้อมหรือยัง หรือจะให้โอกาสเข้ามาแล้วเรายังไม่พร้อมที่จะรับโอกาสเหล่านั้นก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ถ้าชาวราศีกันย์มีการเปลี่ยนงานเดินทางหรือย้ายที่อยู่ในเดือนนี้ก็จะเป็นไปได้อย่างราบรื่น โดยรวมชาวราศีกันย์ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในเดือนสิงหา65นี้ก็จะเป็นที่จับตามองและชื่นชมของคนรอบตัวนะครับ ไม่ว่าดวงจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่กำหนดอนาคตของเราได้ดีที่สุดก็คือการทำวันนี้ให้เต็มที่นะครับ และเช่นเคยผมขอฝากรายการเพื่อนดูดวงดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกันเหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ และขอให้เดือนสิงหาคม 2565 นี้เป็นเดือนที่ดีและปังปังปังสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย